ตู่ปิยวดี มาวินแฮปปี้ลูกสาวเติมเต็มความสุขเผยที่มาชื่อน้องเหมียวหมี่มนลีนา ตั้งแต่มีลูกสาวตัวน้อยน้องเหมียวหมี่มนลีนามาเติมเต็มความสุขให้ครอบครัวก็ทำเอาคุณแม่คุณพ่อมือใหม่ตู่ปิยวดีมาลีนนท์ และมาวินทวีผลแฮปปี้แบบสุดๆ ซึ่งล่าสุดตู่ปิยวดีที่มาเปิดตัวในฐานะพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เครื่องปั๊มนมบรัสบรูสตา โดยมีสามีมาวินมาให้กำลังใจในงาน The Miracle Behind Breast ณโรงแรมแบงคอกเมริอัตมาคีควีนเอสภาคทั้งคู่ก็ได้อัปเดตความน่ารักของลูกสาวที่กำลังจะมีอายุครบ2 เดือน น้องเหมียวหมี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างกี่เดือนแล้ว มาวิน น่ารักมากครับน่ารักมาก ตู่กำลังใกล้2 เดือน มาวิน อีกประมาณ6 วัน2 เดือนครับเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถเรียกพ่อกลับบ้านได้เร็วที่สุดภรรยาก็เรียกกลับไม่ค่อยได้ ตู่เราต้องส่งรูปไป มาวิน พอจะเลิกงานเขาส่งคลิปมาพอเห็นคลิปปุ๊บเมื่อไหร่ จะเลิกกองจะกลับบ้านแล้วอะไรอย่างนี้ คือบางทีเราประชุมงานเสร็จใช่ไหมอยู่ต่างจังหวัด ก็จะแบบคุยกันต่ออะไรอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่ ตู่ไม่ต้องคุย มาวิน ไม่คุยเลยเสร็จปุ๊บคุยเองเลยกลับเลยครับ มีทะเลาะเรื่องการเลี้ยงลูกกันไหม มาวิน ไม่มีผมยอมหมดเลยเอาเขาเป็นหลักเลยครับยอมง่ายๆ แต่ถ้าลูกนอนกับเขาก็จะนอนท่าเรียบร้อยอย่างมากก็มีเอามือเหมือนผมเอามือขึ้นมาข้างบน แต่ถ้านอนกับพ่อเนี่ยหัวทิ่มตูดโด่งทั้งคำทั้งตดจะมีหมดเลย ตู่จะมีท่าแปลกๆเวลากับพ่อไม่รู้ว่าท่าอะไรของเขา มาวิน ใช่ก็จะมาแบบแปลกๆ ตู่เป็นเองพยายามจะสอนท่าสวยๆให้เขาแล้ว แต่เขาไม่ได้อะ มาวิน ลูกเขาไม่ได้จริงๆอะอยู่กับผมแล้วแบบมีวันหนึ่งอะหัวเขาปักจักแร้แล้วขาชี้แล้วก็นอนหัวเราะ ไปด้วยงงลูกเป็นอะไรวะ หัวเราะอะไรอย่างนี้ ตู่แต่หลับนะ มาวินแต่หลับแล้วหลับดี ตู่ก็เลยไม่กล้าปลุก ตอนนี้น้องหน้าเหมือนใคร มาวิน เหมือนผมครับ หัวเราะอันนี้ไม่ต้องถามมินิมีก๊อปปี้ไทเอมาเลย มีการถามคนรอบข้างไหมว่าเหมือนใคร มาวิน ไม่ต้องถามอ่านในคอมเมนต์ก็รู้แล้วครับ DNA อยู่บนหน้าลูก มันแน่นอนเลยนึกว่าเอาหน้าไปแนบเครื่องมา ตู่โอ้โห มาวิน พิมพ์นิยมเลยพิมพ์นิยมเลย ตู่เวอร์มาก มาวิน อามีคางเหมือนแม่กับเวลายิ้มตางอาตาสระอิเหมือนแม่ ตู่เออเขาจะยิ้มตาสะอิ มาวิน แล้วก็เพศเดียวกับแม่ ภูมิใจไหมหน้าเหมือนเรา มาวิน โหที่สุดเลยภูมิใจมากเพิ่งรู้ว่าหน้าตาเหมือนเราก็น่ารักนะเนี่ย ตู่โอ้ยอยหัวเราะมาวิน แต่ทำไมตอนเราไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ว่า มีเอารูปเราตอนเด็กมาเปรียบเทียบไหม เปรียบเทียบครับเปรียบเทียบแต่ผมกับตู่ไม่ค่อยมีรูปตอนเด็กเท่าไหร่ครับ แต่ดูเขาตอนนี้อะและแต่งงว่าเหมือนที่ตู่พูดอศัลยกรรมมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เหรอทำไมลูกตาสองชั้น ตู่ไม่ตอนแรกงงมากพอลูกออกมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเธอศัลยกรรมมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะเนี่ย เพราะว่าเหมียวหมี่ออกมาตาสองชั้นแต่สองคนนี้ที่ตาสองชั้นคือทำทั้งคู่หัวเราะมาวินทำทั้งคู่นะครับเราเฉาะมาหมดเลยนะครับตู่แต่เหมียวหมี่ออกมาเป็นตาสองชั้นเลยมาวินใช่ตู่น่าจะข้ามรุ่นไปก่อนรุ่นพ่อแม่เราอะไรอย่างนี้มาวิน น่าจะเป็นรุ่นพ่อแม่เพราะอย่างแม่ผมก็ตาสองชั้นใคร spoil ลูกมากกว่ากันมาวินเอาจริงๆเขาก็ spoil เหอะพอผมอุ้มลูกก็บอก spoil ลูกพอตาเขาก็จะทำเสียงเลียนแบบตู่โอลูกตู่เนี่ยจะ spoil เรื่องชอบซื้อของซื้อชุดซื้อของอะไรอย่างนี้ แต่เขาอาจจะ spoil ลูกเรื่องกินลูกร้องเหตุผลเดียวที่ลูกร้องคือหิวหิวแน่ๆมาวินหิวเหมือนพ่อแน่นอนตู่เธอดูเพิดหรือยังเขาท้องอืดหรือเปล่าเขาห่อตัวแน่นไปหรือเปล่าหิวเขาหิวหิวจะหิวตลอดเวลาไม่ได้มาวิน คือผมชอบมากเลยเวลาเขาปั๊มนมเขาก็ให้กินเต้าหนึ่งแล้วก็ปั๊มไปด้วยแล้วก็เก็บนมอะไรอย่างนี้พอบางทีลูกเริ่มดื้อเริ่มอะไรอย่างนี้ผมก็เป็นคนใส่ cup feed ให้เขานมที่แม่ปั๊มมาให้เขาแล้วถึงเวลาแบบเขาร้องโวยวายมากๆพอเขาเริ่มอิ่มปุ๊บเขาจะยิ้มน้ำนมจะไหลจากข้างๆปากแล้วมันยังเหลือเสียดายไงกินไปให้หมดเติมไปให้นั่งก็นั่งยิ้มตู่ไม่ต้องบอกว่ากว่าฉันจะเอาออกมาได้เธอต้องให้เขากินให้หมดมาวิน แล้วบางทีเด็กมือเขาขยับเขาไปตบนอมาหกปุ๊บเขาดุทั้งผมทั้งลูกเห็นไหมเมียวมี โดนทั้งคู่เลยอย่าซ่าสิลูกก็โดนไปด้วยกันสนุกดีครับเลี้ยงลูกเปิดประสบการณ์คุณแม่สายดุตู่ไม่อยากให้นมหกมาวินไม่อยากให้นมหกตอนนี้มีการแบ่งเวลาเลี้ยงลูกไหมตู่แบ่งค่ะมาวินแบ่งเวลาคือเราจะมีพี่เลี้ยงด้วยครับเพราะว่าวินทำงานเยอะแล้วตัวตู่ด้วยตู่ก็ทำงานเหมือนกันอย่างหลักๆก็คือตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนจะมาอยู่กับเราแล้วหลังเที่ยงคืนไปจนเช้าพี่เลี้ยงเขาจะมาดูต่อให้ 6 โมงเย็นวินต้องรีบกลับบ้านให้ทันถ้าไม่ทันตู่ก็จะให้นมแล้วนอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาวินกลับมาวินจะเช็คเพื่อเสร็จแล้ว 3 ทุ่มก็ช่วยตู่ดูพอตู่ให้นมเสร็จก็จะเอามาอยู่กับวินต่อตู่แล้วเราก็นอนมาวิน บางทีเขาหนีไปดูคอนเสิร์ตบ้างก็เข้าใจถือว่าให้เขาได้รีแลกซ์ตู่ไม่ใช่เวลาเรามีความสุขต่อมที่มันหลั่งสารบางอย่างมันอยู่ใกล้ต่อมน้ำนมมันจะทำให้น้ำนมไหลออกมาเยอะมาวิน คือมันดีมากครับเห็นเขามีความสุขแต่ผมเครียดมากกลัวเอาลูกไม่อยู่ตู่ใช่โทรเช็คสักพักนึงเป็นไงเธอไม่ได้แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนลูกร้องร้องมาวิน เปลี่ยนห้องมีแค่นั้นอะ6 ถึง 7 ถึง 8 ถึง 9 มุมเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ไว้ใจใช่ไหมลูกอยู่กับมาวิน มาวินโหผมเป็นพ่อนะครับต้องไว้ใจสิครับแม่อาจจะคล่องกว่าตู่หัวเราะมาวิน ผมก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่ตู่เขาก็ได้อยู่ค่ะเขาก็ได้อยู่มาวิน ป้อนนมลูกก็เก่งเปลี่ยนเพิร์สก็ดีอาบน้ำให้ลูกได้เคยชิมนมแม่ไหม มาวิน ชิมครับอร่อยชิมตอน6ไม่ใช่จากเต้าครับอันนั้นไม่กล้าแย่งดูดเดี๋ยวโดนตบกระบาลอันนั้นไม่ได้ครับหมายถึงว่าปั๊มเสร็จแล้วขอชิมตู่ใช่แรกๆมาวิน บางทีมันหยดผมก็แอบป้ายชิมอย่างนี้อย่าทำนมหกสิจ๊ะเสียดาย มีหนึ่งคนแล้วอยากจะมีสองไหม ตู่คิดอยู่ มาวิน คิดอยู่ผมอยากมีนะคือตอนแรกคุยกับตู่ไว้เขาทรมานเขาเจ็บแผลเขาเป็นลมเลยอะผมก็แบบคนเดียวก็พอแล้วมั้งแล้วอายุเราเริ่มเยอะมากแล้วกลัววิ่งกับลูกไม่ไหว แต่พอเห็นปุ๊บเหมียวมีทำไมหนูโตเร็วจังอะลูกยังไม่2 เดือนแต่เขายืดยาวแล้วหน้าเขาเปลี่ยนไปเยอะ เลยเราแบบตายละโมเมนต์นี้แล้วพี่มิกบรมวุฒิเขาบอกผมตั้งแต่วันแรกที่ลูกออกมาวินหอมแก้มลูกทุกวันนะโหผมฉกเป็นงูเลยฉกผมเลยรู้สึกว่าถ้าโตเร็วขนาดนี้เนี่ยจะไหวเปล่าว่าต้องมีอีกคนนึงไหมอะ spare อะไรอย่างนี้อะตู่ spare ลูกเป็น spare หัวเราะมาวิน ไม่แบบความสุขจะได้อยู่กับเรานานๆหน่อยผมอยากได้ลูกสาวอีกผมชอบแต่เด็กผู้หญิงอย่างเดียวเลยมีคนบอกว่าเราทิ้งภรรยาวันที่งูเข้าบ้านมาวิน อ๋อวันนั้นผมจัดการแล้วงูมันหนีไปไหนไม่รู้ผมแค่ไปซื้อเกมตู่ซึ่งนานมากกบมาวิน ก็กว่าจะไปถึงอาที่รักตู่โลกต้องรู้ว่าเธอไปซื้อเกม มาวิน นั่นแหละของออกใหม่ของมันต้องมีอักก็ไปอยู่แต่ก็เรียกยามที่หมู่บ้านมาแต่ตั้งแต่บ้านเก่าตู่ก็เคยมีงูหลุดเข้ามาเพราะไปจับเองแล้วผมก็เลยซื้อไม้จับไว้2 อันคราวนี้ standby ที่บ้านพร้อม2 ไม้เลยเริ่มน่ากลัวมากขึ้นไหมพอเรามีลูกเล็กในบ้านด้วยมาวิน ไม่ครับเพราะผมอยู่ในบ้านมิดชิดหมดเลยส่วนสวนทุกเช้าจะมีคนสวนเขาคอยมาดูให้แต่หมู่บ้านเรามันอยู่ตรงบางนามันมีธรรมชาติเยอะผมว่า มันไม่แปลกที่จะมีสัตว์เข้ามาบางทีตะกวดก็วิ่งเข้ามาอะไรอย่างนี้ แต่ผมก็ขำเขาบอกว่างูจะมากินคางคกแล้ววันนั้นเปิดกล่องไปคางคกเขากำลังขี่กันอยู่ผมก็แบบยังไงเนี่ยยังไงว่าไปขัดความสุขหรือเปล่าแต่บอกว่าขออัญเชิญเขาออกนอกบ้านไปก่อนเดี๋ยวงูเข้ามาอะไรอย่างนี้ก็แบบนั้นไปแต่ว่าก็ดี โดยมากไม่ค่อยมีอะไรแต่มีวันหนึ่งที่หมู่บ้านเขาเดินมาบอกว่าดูดีๆนายพ่อเขาเจอตัวแม่มันเลื้อยเข้ามาในบ้านแต่เขาบอกว่ามันเป็นงูเห่าไอ้เราก็ไม่รู้ว่าเห่าไม่เห่าจริงแต่พอไปย้อนดูเทปอาจจะเป็นเวลาที่มันสั้นก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน แต่ก็มีคนสวนเข้ามาดูทุกวันแล้วตอนนี้ต้นไม้พอมันเนื่องจากหน้าฝนใช่ไหมไม้ดอกบางต้นเขาก็เสียชีวิตไปเราก็เอาออกมันก็จะมองเห็นง่ายขึ้นคราวนี้จะมองเห็นเป็นแนวเลยว่ามีหรือไม่มีอะไรอย่างนี้ก็ปลอดภัยครับตู่ก็ให้คนสวนดูเช็คให้ทุกวันแล้วคุณตู่เป็นยังไงบ้างเจอเหตุการณ์ตอนนั้นตู่ตอนนั้นเราอยู่บนห้องมาวิน ผมว่าต้องถามพี่เลี้ยงดีกว่าครับตู่แต่พี่เลี้ยงเจอพี่เลี้ยงเอาเบบีมาอยู่กับเราแล้วเขาลงไปกินข้าวแล้วเขาก็เหมือนเห็นอะไรแบบผ่านตาแวบๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบแล้วเผอิญมีเด็กอีกคนหนึ่งคือเขารู้ว่างูแน่นอนเขาบอกอย่างนี้งูมาวิน มีพิษด้วยนะอะไรอย่างนี้ตู่ ก็เลยไปเปิดหาเจอจริงๆก็เลยต้องเรียกยามในหมู่บ้านมาจับมาวิน เหมือนพี่เลี้ยงเขากลัวคางคกเขามองทำไมหางมันใหญ่จังว่ามองไปตรงโน้นก็เลยไม่ใช่แล้วนี่มันผิดตัวแล้วอะไรอย่างนี้มีคนถามบ้านเลขที่เยอะไหม มาวินมีเยอะตู่ มาวิน ขอโทษนะครับถูกกินเรียบผมก็โดนไม่ได้รับประทานหรอกครับเลขรถเลขอะไรไม่เคยได้สักทีนึงเลยผมตีไม่เป็นอะตู่ทำไมต้องขึ้นหัวเราะขึ้นทำไม มาวิน หมดเยอะมากกว่าจะถูกแต่ละใบหมดไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันมีความสุขครับเพราะผมมองไปเนี่ยเพื่อนผมทั้งนั้นเลยโดนทุกคนแหละครับไม่มีใครรอดหรอกตอนนี้วางแผนให้น้องยังไงบ้างอนาคตน้องหาโรงเรียนหรือยังตู่ตอนนี้เริ่มดูโรงเรียนแล้วมาวินผมเริ่มดูแล้วครับน้อง2 เดือน2 เดือนเพราะผมคิดแล้วว่าผมเห็นหลายๆคนเวลาเขามีบ้านอยู่ไกลซึ่งมันแล้วแต่ความคิดนะแต่ว่าผมทำบ้านหลังแรกในชีวิตทำสวนทำสระว่ายน้ำไว้ให้น้องอยากให้น้องได้ความสะดวกสบายเต็มที่ไม่อยากให้มันไกลมากๆตู่คือไม่อยากให้เขาออกจากบ้านตั้งแต่มืดแล้วก็กลับมามืดอะไรอย่างนี้มาวิน ใช่แล้ววันนี้มันมีโรงเรียนใหม่ international เป็นแบบอังกฤษเขาจะมาเปิดใกล้บ้านมากเลยก็ว่าที่รักเอาตรงนี้แหละตู่เอาใกล้บ้านหลักๆคือเราเลือกเอาใกล้บ้าน มาวินเอาใกล้บ้านเลยเล็งเลยเอาใกล้บ้านเลยจองไปหรือยัง เขาบอกเปิด26ครับเดี๋ยวผมใส่หมวกไปช่วยลงเสาเข็มเลยเราจะเป็นรุ่นแรกของโรงเรียน แน่นอนครับแน่นอนบุกเบิกเลยตู่ใช่คิดไว้นะคะแต่ว่าแถวบางนาก็โรงเรียนเยอะเดี๋ยวเราก็คงต้องไปเยี่ยมชมแต่ละโรงเรียนก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง มาวิน ใช่แล้วก็มีเพื่อนรักผมเขาอยู่ในหมู่บ้านแล้ว ก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็ลูกเขาโตกว่านัดกันไว้ว่าเดี๋ยวอุ้มไปด้วยกันจะได้ฝากกันไปฝากกันกลับได้อะไรอย่างนี้ผูกปิ่นโตกันไปถามเรื่องพี่เลี้ยงที่ตอนนั้นคุณตู่กังวลใจในเรื่องการหาพี่เลี้ยงตอนนี้ได้คนที่ถูกใจแล้วใช่ไหมตู่ได้พี่เลี้ยงแล้วค่ะมาวินถูกใจครับตู่คือค่อนข้างถูกใจถือว่าเราโชคดีมากก็คือหลักๆคือเรื่องความสะอาดและที่เรากังวลซึ่งเขาค่อนข้างแบบคือดูแลน้องดีมากแล้ว ก็สะอาดดังใจเราแต่ว่าเรื่องไลฟ์สไตล์ก็ต้องมีการปรับกันอยู่แล้วเรื่องเวลาอะไรอย่างนี้อะค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือโอเคมาวินเพราะเราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดในทุกๆอย่างอะไรอย่างนี้แต่พี่เลี้ยงเขาจะชิวๆนิดนึงแต่ว่าข้อดีเขาเยอะมากคือลูกผมร้องให้ตายส่งหาเขาแป๊บเดียวเงียบเลยมีวันหนึ่งผมขำมากเลยวันนั้นเป็นวันที่ตู่ไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกเสร็จแล้วผมกลับมาจากต่างจังหวัดผมก็อุ้มลูกพี่เลี้ยงเขาก็เอามาส่งให้ผมแล้วเขานอนบนหน้าอกพี่เลี้ยงเอาอกผู้หญิงมันก็นุ่มเนื้อพอมาถึงอกพ่อมันเป็นกล้ามไงผมก็ขึ้นนอนบนเตียงเลยแล้วเอาผ้าปูเอาลูกมาลงกอดเสร็จปุ๊บเขาเอาหัวโหม่งแล้วก็มองทำไมมันเป็นแผ่นๆว่าคราวนี้ร้องจากแล้วไม่หยุดเลยเขาชอบอะไรอุ่นๆซอฟๆงี้ก็ส่งกลับไปหาพี่เลี้ยงแล้วก็เงียบเลยพ่อก็เลยนั่งน้ำตาซึมแบบลูกไปแล้วอะไรอย่างนี้ติดพี่เลี้ยงแล้ว คือห่างไป2 วันด้วยไงครับเขาก็ไม่ได้เจอหน้าตู่ใช่เขาไปทำงานต่างจังหวัด2 วันพอกลับมาแล้วเขาไม่คุ้นอะใจแป้วใหม่ตอนนั้นมาวิน มันก็ไม่แป้วรู้ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะนมอยู่ในมือผมสุดท้ายพ่อก็ฟีดให้อยู่ดีกินสิลูกมองหน้าพ่อไว้กลับมาอยู่จุดเดิมยังเต็มที่กับงาน มาวินเต็มที่ครับเต็มที่ตอนนี้หลักๆก็เที่ยวฟินกินฉ่ำก็ออกต่างจังหวัดเยอะมากแต่พอเลิกเสร็จปุ๊บก็รีบกลับมาเลี้ยงลูกเลยครับบางทีก็ออกจากบ้านตี 4กลับมาถึงบ้าน4 ทุ่มอะไรอย่างนี้ ก็ต้องมาเลี้ยงลูกก่อนแบบนั้น ลูกสาวมาช่วยเติมเต็มความสุขยังไง มาวิน ที่สุดในชีวิตผมเลยที่สุดเลยผมไม่เคยคิดว่าการมีลูกมันจะดีขนาดนี้ตอนที่ตู่ท้องเดือนแรกผมรู้สึกว่าชีวิตจะเปลี่ยนเยอะขนาดไหนนะแต่พอมีวันนี้เนี่ยโอ้โลกเอ้ยเอาไปทุกอย่างเลยลูกเอาไปได้หมดเลยอะไรอย่างนี้มีความสุขมากเซ็นเลย เซ็นเลยทุกอย่างเป็นของเขาหมดเลยของเล่นของพ่อทุกชิ้นเป็นของลูกหมดเลย ตู่ลูกอยากได้หรือเปล่ามาวินลูกอยากได้สิรู้งี้มีนานแล้ว ผมก็เพิ่งพร้อมแล้วด้วยแหละครับแต่พยายาม4 ปีแล้วไงครับกว่าจะได้เขามาพัฒนาบำรุงตัวเองสุดฤทธิ์อยู่ทำไมถึงตั้งชื่อว่าน้องเหมียวหมี่มาวิน พ่อชอบกินบะหมี่แม่ชอบแมวเมียวหมี่แล้วถ้าคนที่สองล่ะตู่เนี่ยคิดยากเลยมีแต่คนถามคือมีคนชอบชื่อลูกเราเยอะแล้วบอกว่าถ้าตั้งอย่างนี้แล้วอีกคน หนึ่งจะชื่ออะไรนั่นนะสิอีกคนหนึ่งจะชื่ออะไรมาวินลำบากใจเลยเนี่ยชื่อจริงน้องตู่ชื่อจริงอะเดี๋ยวบอกเรายังไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะมาวิน บอกเลยบอกที่นี่เลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วบอกเลยตู่ชื่อจริงชื่อมนลีนา ค่ะมาวินมนลีนาครับผวนครับผวนมาลีนนท์ มาลีนนท์ใช่ครับเพราะว่าตอนที่คุยกันเนี่ยผมรู้สึกว่าตระกูลเขาเป็นตระกูลที่ผมเคารพมากผมรู้สึกว่าลูกเราอยู่ในตระกูลนี้มันยิ่งใหญ่มากผมก็เลยรู้สึกว่า เป็นไปได้ไหมถ้าอยากให้ลูกใช้นามสกุลมาลีนนท์ เพราะผมไม่ยึดถือของผมเลยเพราะของผมมันธรรมดาคือน้องชื่อมนลีนามาลีนนท์เลยเหรอมาวินไม่ใช่คือชื่อมนลีนาแล้วก็ทวีผลเพราะว่าตู่เขาบอกว่าอยากให้ลูกมีนามสกุลผมด้วยก็เลยชื่อน้องคือมนลีนาทวีผล ตู่สะกดมนมนที่แปลว่าใจแล้วก็ลีนามาวินแปลว่าตู่แปลว่าใจที่มั่นคงค่าใจที่จงรักแต่ถ้าเกิดเป็นทางลาตินอ จะแปลว่าผู้หญิงที่พราวเสน่ห์ราวต้องมน มาวินสะกดพ่อทุกวันเลยตู่มีความหมายด้วยมาวิน แล้วบวกเลขดีด้วยนะครับตู่บวกเลขมาแล้วก็คือเลขดีมากมาวินไอเดียเมียผมครับเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง ลองผวนก่อนแล้วค่อยไปหาความหมายหรือว่ายังไงมาวินผวนก่อนครับตู่ผวนก่อน มาวิน คุยกันเล่นๆไงมาลีนนท์ก็เลยคุยว่าแบบตู่คืออยากให้มีทั้งนามสกุลเขานามสกุลเราอยู่ในชื่อเขาซึ่งจะทำยังไงดีแล้วพอผวนเฮ้ยมันก็ได้แล้วก็เลยไปหาว่ามันมีความหมายไหม เพราะชื่อมันควรต้องมีความหมายแล้วเผอิญมันมีความหมายพอดีมาวิน แล้วความพีคคือพอไปดูวันเกิดแล้วเขาต้องเกิดวันอาทิตย์เท่านั้นตอนแรกไปดูเขาบอกคนเกิดวันนี้ใช้ชื่อนี้ไม่ได้ตู่คือฤกษ์อะคะมันมีวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดวันศุกร์จะใช้ชื่อมนลีนาไม่ได้เพราะว่าละลิงไม่ได้สำหรับคนเกิดวันศุกร์ก็เลยจะต้องเกิดวันอาทิตย์มาวินสุดท้ายไปหาพระอาจารย์สมชายวัดปริวาสท่านก็บอกว่าวันอาทิตย์ เลยลูกได้แน่นอนก็เลยแบบนี้เลย วาสนาดีมากไปทุกอย่างเลยมาวินครับแฮปปี้ครับวาสนามากเลยลูกเอ๋ยอย่าลืมพ่อนะเดี๋ยวพ่อจะเกาะชายกระโปรงหนูไปนะลูกน้ำตา ซึมเลยเดี๋ยวพ่อจะจับเพิดหนูไปนะลูกกระตุกไว้ให้แน่นเลย ตู่หัวเราะ ถามคุณตู่เรื่องงานละครเรื่องผู้จัดยังทำไหม ตู่ ตอนนี้ของงานละครน่าจะพักก่อนเพราะมาทำงานในส่วนของบริหารของช่องด้วยอะค่ะตู่ดูการตลาดแล้ว ก็เรื่องงานขายของช่องด้วยอาจจะพักก่อนแต่ว่าไม่ได้เลิกไปเลยนะคะยังไงก็ต้องกลับมาทำแต่ตอนนี้ทำละครแนวตั้งอยู่ในออนไลน์ของช่อง3ละครสั้นตึกเตยทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนยังไง หรือว่าเราไม่สะดวกยังไง ตู่ จริงๆหนึ่งก็คืออาจจะไม่สะดวกด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็คือลาคลอดอยู่ด้วยค่ะแล้วพอดีละครเมื่อตะวันลับฟ้าจบพอดีตอนนั้นก็ plan จะมีน้องก็เลยหยุดตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นเป็นการ plan แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะทำเรื่องใหม่ เพราะว่าอย่างที่บอกต้องมาบริหารช่องก่อนแต่ว่าก็คิดถึงงานละครนะก็เลยมาทำละครสั้นตึกเตยนั่นแหละเป็นละครแนวตั้ง feedback ดีไหม ดีค่ะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนค่ะมาวินขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหมสนับสนุนตู่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนด้วยค่ะเปลี่ยนไปเยอะไหมจากละครมาเป็นละครแนวตั้งบนแพลตฟอร์มตู่สำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะ แต่ด้วยเราทำงานแบบทีวีด้วยเนื้อแล้วเราก็เป็น influ ด้วยมันเลยเหมือนเป็นเรื่องไม่ยากอะมาวิน ก็สองอย่างมารวมกันให้มันกระชับขึ้นเนื้อหาชัดเจนลูกค้าเข้าตรงโป๊ะแป๊ะอะไรแบบนี้ ก็จะรู้กำหนดได้อะไรแบบนี้ครับตู่ใช่เพราะว่าเราก็ทำเราทำเพจมากี่ปีแล้วมาวิน8 ปีแล้วตู่ นานแล้วเราก็เลยรู้สึกค่อนข้างคุ้นเคยกับโลกออนไลน์มากๆ